พระยาเวห์ตรัสว่าเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำลายเจ้า เพื่อที่จะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า พระองค์เฉลยหมดแล้วตั้งแต่แรกจนจบ ตั้งแต่วันที่เราเกิดจนวันที่เราจบ พระองค์บอกแล้วว่าให้อนาคตและความหวังกับเจ้า ความหวังก็คืออย่างข้อพระคัมภีร์เมื่อกี้ก็บอกว่าให้พระเยซูมาแล้ว ความหวังก็คือให้คำอธิษฐานโดยอธิษฐานในนามของพระองค์ พระองค์ก็จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาทำงาน ความหวังในโลกนี้ทำให้ผิดหวัง แต่ความหวังของในพระเจ้าไม่เคยผิดหวังนะครับ เพราะว่าความหวังของพระองค์นั้นตั้งอยู่ในความรัก ความสัตย์ซื่อ และฤทธานุภาพของพระองค์ เราจะได้ พระพรจากพระองค์มากหรือน้อยก็อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ความหวังความเชื่อของเราทุกคน วันนี้เราตัดสินใจเลยครับว่าให้เราวางใจในพระเจ้า แม้ในยามที่ทุกอย่างมันดูมืดมน แต่ความหวังในพระเจ้าจะส่องแสงในความมืดของพี่น้องในตอนนี้ และจะนำพาพี่น้องทุกคนไปถึงชัยชนะ โดยระหว่างทางมีพระเยซูจูงมือพี่น้องไปด้วย